อู้
โอ้โอ้หยดออก
โอ้หนักเลยบัดนี้ <laughs> อู้ อืม หูใหญ่เลยครับบัดนี้ งวดนี้ได้
แลนทั้งนั้นมาทั้งนั้น
ได้หลายก็โดดออก อืม
นี่ปากตัวน้ำกันหมองตรงไหน
อืม
ปลาอยู่แก่นี่แม่แก่ว่าจะนั่นแก่นี่
อะ
มันไม่ได้อยู่แก่พี่เด้อยู่แก่
แล้วเออมันไปมุดอยู่แก่ทางหญ้าพุ่นละ
หน่อยมันเป็นอยู่หัวกลาง
หามาทางพุ่นละ มาอยู่กับสามตัวมันยังบ่พอ อืม ได้หลายอยู่ โอ้ตัวบางใหญ่หนึ่งเลย
โอ้ย โตก็ได้ ต้องซื้อเนื้อปลาคือยายสูเนาะ โอ้ขอซื้อมาแล้วไหลไปน้ำน้ำเทื่อนึงแล้ว
อู้ โดดออก เครื่องนึงหมดละ
เครื่องนึงเนาะ
ครับ
พูดน่ะ
อ๋อทางบนก็ถือครับน้อง ทางหลังบนก็ถือ อู้ยังยังอยู่จากตรงนึงอ่ะ
อืมมันก็สิลงแล้วไปซ้อคือเก่าเนาะ
อืม โดดออกหมดละ
โอ้ ส่วงค่ะ ป่าเล่นทั้งใต้มื้อนี้น่ะ
อืม
ไว้ มิดซีรีคือว่าล่ะ นั่นน่ะมีแต่ป่า
อืม
ขาวหัวแข็งเด้อ
แต่หัวแข็งข้างใต้นี่
หัวแข็งล้วนๆบ่มีแนวอื่นผสม
ครับ
เอาง่ายๆคือป่าที่มันมักเลียน
อืม
โอ้ยไกล
โดดออกมา
ไกลไปความมันมันมันออกแล้วเนาะ
เออ
เฮายกบ่โถมมันมันตั้งโดนโพด
อืม
ตั้งโดนโพดหือมันทันได้มาฮอด เจ้าคิดว่ามันโดดมันออกแล้วหือมันทันได้มาฮอดอ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวเห็นมันโดดออกนี่ยังไง อืม
ไปอีกแล้วโดดอีกแล้วนี่ตั้งโดนบ่ได้มาตั้ง โอ้ยออกเบิด
โอ้โดดออกแล้ว
เทไปไกลเจ้าของคันโยกวัฒนะ
อืม นี่เอาไว้อยู่ซ้ำเก่าเนี่ย
ห่วย ออกกระเพาะกัน
โอ้
โอ้โอ้หยดออก
โอ้หนักเลยบัดนี้
ไปมองกระดุมมากบาท
<laughs> เออ
พี่วันมึงเคยเห็นว่าบาทละซ้ำนี่วัน กูก็ข้างแรกในชีวิตกูเลยได้วัน
อืม
เออ
นี่นะสองเดียวจะได้หลายนี่
เออ เดี๋ยวสิเอาไม้ให้ คลิปไม้ให้
นี่ครับ ติดตามตัก
L A ล่ะ P H I ละไป โอ้
คิดว่า
ตัดออกใครด้วย
ปลาต่อกันสองบาทเมื่อกี้ อืมถิ่มไปโดนกัน มาอยู่ตัวนี้
เออป้า ไอ้ว่าถั่วไปสามหมวงแล้วที่นี่จังมาหมวงที่สี่ที่นี่
เออ ไอ้เพิ่นได้เนี่ยมันบ่ได้จักเทียเนาะ
แต่พอได้ก็หาวคู่มือซัวได้นี่
เหมือนมันห่างเนาะ
มันมาจุกจุกจุก
โอ้ย
นั่นเห็นบ่มันมาแต่ละบาท
โดดออกแล้ว
ยกบ่
แล้วเฝ้าตกใจ
ถึงดอก
อืม
เลยไว้ยกบ่ถือ
มันอันนั้นยังว่ามันอัน
มันเป็นหมูตัว
ก้าวบ่ได้แฮงบ่มี
เฝ้าบ่ได้เด้
แฮงบ่นั่น
เต้นออกเลยตัวแค่
แฮงบ่ถึงปลาขาวหัวแข็งเนาะ แฮงข่อยมาสิถึง
แบบนี้แหละมันโดดออกมาจังซี่ละ
เออจังค่อยหนารุ่น
เออ นั่นโดนเหมือนกันครับอยู่ไหนกัน
คือจิกละอ่อนของตะเกียมเยี่ยเหียน
หุ่นมาหุ่น
อืม
แม่มึงนี่เป็นสะดุ้งอันนั้นโยด
เขาเงียบมาแล้วยืนได้จังได๋
ไอ้เจ้าของบ่นี่ข่อยสี่บาทอยู่หมองเราล่ะนี่เจ้าเบิ่ง
เราทน
อันนี้เจ้าของที่เพิ่นมา
เออเฮาคอยมาลอยเอา
โอ้นี่มันสี่ห้าบาทเนี่ยมั้งนี่อ่าเครื่องติกนี่ครับ
เมียน
นี่บาทตัวงาม
อืม โอ้อันนี้ได้ตัวเดียวตัวบางใหญ่หนึ่ง
หลายแนว
ปลาตะเพียน
อืม
ของจะจูน
อืม
เมียน
บาด
นู่นน่ะหมูปลาขาวอยู่ในป่า
น้ำไหลง่าย
อุ้ยปลาตะเพียนน้อย <laughs>
ว่ามันใส่เก่ง
โอ้ยายนี่มันปลาตะเพียนอยู่
เราได้ปลาไง มันของไง
มันของใหญ่
นี่คือจะของนี่แหละ
เป็นไงเนาะ
อ้วนคือเจ้าของ
เป็นไง
แข่งตั้งแต่ตีสี่พุ่น
เธออยากได้งามไปทายหันนั่นวะ ใกล้ๆ
เดี๋ยวครับ มัน
เรื่องเต้นน้อยมาโลด
ที่ไปกัน
มันขึ้นให้คือดี
เย่เงียนเพียวพอ้
โอ
นี่พูดเลย
ถือค่ะ
เป็นยังว่า
ตัวใหญ่พร้อมติอ้วน
เออ
ตั้งเป็นตัวถ้าข่อยออก อ้วนไม่ไทยเนี่ยเด้อไม่เอา
โอ้มัน อย่างเราพกสองบาทใหญ่หนึ่งครับ เออ หมู่บ้านป่ามันถึงเนาะหมู่บ้านนี่
เมื่อวานนี่ขายอยากเบิ่งอยู่
เออ
โอ้ปลาถือคักเต้น
ครับเนียนหมู่บ้านมันป่ามันถึงตลอดเนาะ อืม
ถือแต่เช้าอยู่
ครับ ผมฮะผมมาทางพี่ทางคุณถึกมาเลย
ทางนี้คันทางนี้ถือแล้ว
<laughs> เออ
ทางคนที่ถือแล้วเมื่อหน้ามาทางมันสิงด
<laughs>
มันสิงดมันเคยถือแล้วมัน
โอ้จะมาครับโดนเติบ ยกหลายบาทแล้วโดนเติบอยู่แต่ว่ากันมามาพกใหญ่กับทางนี้ ปลาใหญ่บ่อนปลาน้อยบ่กล้าเข้ามา